เขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยในตอนนี้ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ Justice พลังงานของคนราศีตุล หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Temperance พลังงานของคนราศีธนู หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของ คนธาตุลมนะคะ คนธาตุน้ำ ราศีธนู ราศีสิงห์นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนชัดเจน ตรงไปตรงมามากๆ ประนีประนอมรับมือแก้ไข ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไร เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไข แม้ว่าจะเป็นคนที่เด็ดขาด แต่เป็นคนที่มีความยืดหยุ่น เป็นคนที่รับฟัง เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ เป็นผู้นำที่ดีด้วยนะคะ กล้าตัดสินใจ มีเหตุผล มีความอดทน มีความเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ ใจดี ในขณะเดียวกันก็มีความเด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่สามารถเป็นผู้นำ เป็นคนที่ให้คำแนะนำหรือว่าตัดสินใจคนอื่นได้เป็นอย่างดี ไม่ อืม ไม่ใช่คนที่ ฟังตามใคร พร้อมที่จะคล้อยตามใคร หรือว่าให้ใครมาชี้นำ แต่พลังงานของคุณเป็นคนที่ ชอบที่จะชี้นำ ชอบที่จะตัดสินใจ ชอบที่จะนำพาชีวิตไปในแนวทางที่ตัวเองต้องการนะคะ ไม่ได้ไปตามใครสั่ง แต่คุณจะเป็นคนที่ที่สั่งตัวเอง หรือว่าสั่งคนอื่นด้วยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่ทั้งรักทั้งหลงคุณเลยในตอนนี้นะคะ คนที่ทั้งรักทั้งหลงคุณเลยในตอนนี้เขาคือใครนะคะ เก้าถ้วยคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เดียมพอลเลอร์พลังงานของคนราศีเมษ สามถ้วยคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่ไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่เคยเจ้าชู้มาก่อน เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ รักคุณหลงคุณมากๆคุณสามารถปราบเขาได้นะคะ เอาเขาอยู่หมัดเลยนั่นเองนะคะ ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างชัดเจนกับคุณ อะไรก็ตามที่คุณตั้งเงื่อนไขให้กับเขาในตอนนี้ เขาพร้อมจะทำให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างเลย พลังงานที่ขึ้นมาบางทีอาจจะเป็นแฟนเก่าแล้ววนกลับมาหากันก็ได้นะคะ คุณมีหกถ้วยเนาะ เป็นการ return นะคะ ส่วนเขาก็มี Death นะคะ เป็นพลังงานของการเลิกลาการเกิดใหม่ การวนเวียนกลับมาหากันใหม่ มีเกณฑ์มากๆว่าอาจจะเป็นคนเก่า เป็นแฟนเก่า เคยคบเคยคุย วนเวียนกลับมาหากันใหม่นะคะ แต่หากไม่ใช่คนเก่า ก็มีเกณฑ์จะเป็นรักต่างวัยหรือรักในอดีตชาติ ยังไงก็หนีกันไม่พ้น วนเวียนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง บุคลิกของเขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนที่มีความเจ้าชู้ รู้จักคนเยอะ คนอยากเข้าหาเยอะ ไม่ค่อย ไม่เคยชัดเจนกับใคร หรือไม่อยากชัดเจนกับใครก่อนหน้านี้นะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือกในความสัมพันธ์ด้วย เพราะว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รู้จักคนเยอะนะคะ รู้วิธีการเข้าหาคน รู้วิธีการรับมือกับคนนั่นเองนะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ดุ เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ ไม่ค่อยมีใครอยากเข้าใกล้ ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ เว้นแต่คนที่สนิทเท่านั้นที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ แต่คนทั่วไปจะคิดว่าคุณเป็นคนที่ดุ มีความเกรงใจคุณ ไม่ ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าชวนคุยสักเท่าไหร่ หรือบางทีอาจจะคิดว่าเก่งแบบคุณไม่น่าจะโสดแล้วนั่นเอง ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะจีบ กล้าเข้าหาสักเท่าไหร่ ซึ่งแตกต่างจากเขา เขาจะดูมีเสน่ห์แพรวๆ ช่างพูด ช่างคุย ใช้คำพูดเก่งนั่นเองนะคะ คนเจ้าชู้ที่ยอมให้กับคุณเพียงคนเดียว แล้วก็เลิกเจ้าชู้เพื่อที่จะชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยนะคะ สาเหตุอะไรนะคะ หรืออะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทั้งรักทั้งหลงคุณ แล้วก็ยอมเลิกความเจ้าชู้ ตัดความเจ้าชู้ ตัดทุกตัวเลือกเพื่อให้มีคุณเพียงคนเดียวในชีวิตนะคะ เพราะอะไรนะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์นะคะ ความอ่อนไหว ความอ่อนโยน ความเซนซิทีฟนะคะ คุณทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหว เขาไม่เคยหวั่นไหวให้ใครมากขนาดนี้นั่นเองนะคะ ความเด็ดขาดของคุณ ความชัดเจนของคุณนั่นเองนะคะ หากว่าชอบคุณอยากชัดเจนกับคุณ เขาต้องเลือกคุณเพียงคนเดียว แล้วก็ตัดทุกความสัมพันธ์ คุณไม่ใช่ choice แต่คุณคือสิ่งที่เหมือนกับว่าถ้าเขาอยากมีคุณ เขาต้องตัดสินใจเลือกนั่นเองนะคะ คุณไม่ยอมเป็น เป็นหนึ่งใน choice ของคนในชีวิตของเขาแน่นอน แต่ว่าถ้าเขาอยากมีคุณ เขาจะต้องทำตัวให้ ให้คุณเลือกนั่นเองนะคะ คุณไม่ใช่ตัวเลือก แต่คุณคือคนที่จะเลือกว่าจะให้ใครอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ต่อสู้อดทนฝ่าฟันทำอะไรได้ด้วยตัวเอง เป็นคนที่มีความเก่ง เป็นคนที่มีความอดทน มีความเข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ดุ เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่เขาจะยอมให้เพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็เขาไปไหนไม่รอดนะคะ แปดดาบเนาะ มัดตามัดตัวมัดใจไปไหนไม่ได้แล้ว ไม่อยากไปไหนแล้ว แพ้ให้กับคุณทุกทาง ไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม หัวใจก็แพ้ให้นะคะ การคิดการตัดสินใจก็ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ สู้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้แล้ว มัดตามัดตัวมัดใจไว้ให้กับคุณเพียงคนเดียวแล้วนั่นเอง ไม่เคยมีใครทำให้เขาหวั่นไหวได้เท่าคุณ ไม่เคยมีใครที่ทำให้เขาอยากยอมให้เท่ากับคุณ แล้วก็ไม่เคยมีใครที่สั่งเขาได้นอกจากคุณนั่นเอง ความจริงจังความตั้งใจการไม่ยอมแพ้ ความเป็นคนจริงของคุณ ทำให้เขายอมให้กับคุณเพียงคนเดียว คนที่ไม่เคยยอมใคร ไม่เคยที่จะชัดเจนกับใครนะคะ มีความลันลา เขาคือคนที่ตอนนี้ยอมให้กับคุณเพียงคนเดียวนะคะ มีทั้งความรัก ความหลงไหล ความพอใจ ความภาคภูมิใจที่มีให้กับคุณแล้วก็ไม่อยากมีใครแล้วนั่นเอง ไม่อยากมีใครอื่นใดแล้วนั่นเอง ขอแค่มีเพียงคุณ แล้วอีกอย่างถ้าหากว่าเขามีใคร เขาก็ไม่สามารถจะอยู่กับคุณได้ เพราะว่าคุณคือคนเลือก คุณเลือกคนที่จะอยู่กับคุณ คุณไม่เป็นตัวเลือกให้คนอื่นมาเลือกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาอยากอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจึงตัดทุกตัวเลือกแล้วก็ยอมคุณทุกอย่างเพื่อให้คุณเลือกเขา เพื่อให้คุณเปิดใจให้กับเขา แล้วก็เพื่อให้คุณรักเขานั่นเองนะคะ